ก็กราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะฮะที่ดูกันอยู่ทั้งที่ประจำที่ช่อง Mark AP นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยผมก็ขอยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเรานะฮะจะมาพูดถึงปืนอัพเวลกระบอกใหม่กันอีกแล้วนะครับผมทั้งที่แบบที่เรารีวิวกันไปเนี่ยคือ patch ที่แล้วเนี่ยมันหลุดออกมาถึงสามปืนด้วยกันเลยนะครับผมเป็นตัวทอมสัน เอ ซี และ จี สิบแปด ก็คือ Glock สิบแปด นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีกระบอกใหม่หลุดออกมาอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีของเพิ่มเติมจากที่เรายังไม่ได้เคยรีวิวเจ้าตัว Glock กับเอ่อตัวไอ้นี่มาด้วยนะครับผม Glock กับ เอ ซี นั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูตัวปืนที่เป็นปืนอัพเวลกระบอกใหม่กันเลยดีกว่านะครับบอกเลยว่ากระบอกนี้เนี่ยฮอตฮิตมากๆนะครับผมก็คือตัวนี้เลยฮะนี่สกานะครับผมสกาเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนตรีมเกี่ยวกับดาบแล้วก็คาบุกิซามูไรอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นปืนอัพเวลหรือว่าปืนอัพเกรดเลเวลเจ็ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ patch หน้าเนี่ยเหมือนว่าจะมีการปรับตัวตัวกดเข้าด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า interface นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดเปลี่ยนตัวละครการกดดูปืนแบบนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนออกหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกดเข้าดูปืนอัพเวลแบบใหม่นะครับก็จะมีเป็นแบบเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดข้างในปืนเลยนะครับผมโหโคตรเท่อะเอฟเฟกต์เหมือนกับแบบซามูไรนะครับผมซามูไรสีฟ้าแล้วก็ตัดกับสีแดงทองนะครับเท่มากๆเลยตัวปืนเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นตัวดาบนะครับผมแล้วก็มีหน้ากากซามูไรเนี่ยอยู่ตรงปลายด้ามปืนนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าไม่อินกับดาบนะครับผมว่าน่าจะไม่ชอบเพราะว่ารูปทรงของปืนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนปืนเลยนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโหท่าเปิดตัวเท่จัดนะครับบอกเลย รายละเอียดในในนี้นะครับผมตัวตัวที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็จะมีเป็นตัวค่าสถานะนะครับผมแล้วก็ตัวค่าสถานะพิเศษแล้วก็ท่าเต้นนะครับผมที่ยังไม่มีหลุดออกมานั่นเองนะครับผมแต่ค่าสถานะของมันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีกว่าสกาฉลามหรือว่าเมกาโรดอนที่เราเราเนี่ยใช้กันอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูเจ้าตัวกล็อกกันบ้างดีกว่าโหเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนเท่มากอ่ะเหมือนแบบดาบมันยืดออกมาอะไรแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็นตัวกล็อกนะครับที่เรายังไม่ได้ดูกันว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปืน จี สิบแปด Up Well Level เจ็ด นะครับบอกเลยตัวนี้เนี่ยเท่มากๆเลยถ้ามันเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยสายเก็บแต้มปืนเนี่ยผมบอกเลยว่า ต้องมีนะครับเวลาถือโชว์หน้า top board เนี่ยสวยมากๆนะครับผมเป็นไงเลเวลเจ็ดอย่างเท่เอฟเฟกต์ปืนมีการแบบเปิดออกมาแบบอนาคตจัดๆนะครับอันนี้ก็เป็นเลเวลสองนะครับก็จะมีแบบแถบสังหารนะครับเลเวลสามเปลี่ยน vision นะครับเลเวลสี่เวลายิงโดนนะครับผมเลเวลห้าการตายอันนี้เราดูไปแล้วเอฟเฟกต์สังหารนะครับปลายกระบอกปืนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น vision แบบว่าสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ตัวท่าเนี่ยก็ยังไม่สามารถดูได้เช่นเดิมนะครับผมก็เอาเอฟเฟกต์มาให้ดูว่าแบบของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับตัว จี สิบแปด Level เจ็ด นะครับบอกเลยว่าสวยมากผมชอบมากตัวนี้เผลอๆผมอาจจะชอบกว่าตัวสกาก็ได้นะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกปืนหนึ่งดีกว่านะครับผมไม่ใช่อีกปืนหนึ่งสิเป็นของที่ยังไม่ได้ดูไปนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นค่าสถานะ สำหรับสกาคาบุกินะครับผมสกาอัพเวลคาบุกินั่นเองนะครับขอเรียกเป็นสกาคาบุกิก็แล้วกันนะครับตัวค่าสถานะก็จะเป็น damage บวกสองนะครับผมอัตราในการยิงบวกหนึ่งและลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนะครับผมสำหรับสกาฉลามเนี่ยจะเป็น damage หนึ่งแล้วก็ลั่นสองใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น damage สองแล้วก็ลั่นหนึ่งนะครับผมไม่แน่ตัวสกาตัวนี้อาจจะมาเป็นปืนอัปเกรดกระบอกถัดไปก่อนเจ้าตัว เอ ซี หรือว่าก๊อกสิบแปดก็ได้นะครับแต่ว่าตัวท่าเต้นเนี่ยก็ยังไม่มีหลุดออกมาเหมือนกันนะครับสำหรับสกาคาบุกิตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจริงนะครับผมเท่มากเลยผมชอบท่าเปิดตัวมันมากเลยดูดิอลังการงานสร้างมากๆนะครับผมดาบเสียบเหมือนกับเสียบดวงจันทร์นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว เอ ซี แปดสิบ นะครับเป็นท่าเปิดตัวนั่นเองเป็น เอ ซี Upwell Scorpion Bane ตัวนี้นะครับเป็นไงเหมือนแบบโดรนเจาะน้ำแข็งแบบแมงป่องแช่แข็งอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นตรีแมงป่องนี่แหละแมงป่องสีม่วงนะครับผมแล้วก็เป็นไฟสีฟ้านั่นเองเวลาถือก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์เลเวลต่างๆเนี่ยผมได้เคยลงไปให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นบนลิงก์ไว้ให้ละกันลิงก์บนตัว i ด้านบนขวาไว้ให้กันละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งและก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นท่าปืนอัปเกรด เอ ซี แปดสิบ ที่เรายังไม่เคยดูกันนั่นเองนะครับเป็นการเรียกปืนออกมานะครับผมแล้วก็แบบเท่มากเลยท่าปืนตัวนี้นะครับผมแต่ว่าผมว่า เอ ซี เนี่ยมันดูแบบเล็กๆไปหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นค่าฐานะของเจ้าตัวก๊อกที่เราได้เคยคุยกันไปนะครับผมจะเป็น damage สองลั่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไปหนึ่ง นะครับผมก็คือแบบว่า คือยังไงอ่ะคือค่าสถานะพิเศษของมันเราก็คุยกันไปแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นเอ่อเมื่อเราเนี่ยเลือดเยอะกว่าศัตรูเราจะยิงแรงขึ้นเป็น extra damage หรือว่า damage พิเศษนั่นเองนะครับผมสำหรับค่าสถานะพิเศษที่ปลดล็อกเลเวลหกสำหรับตัว จี สิบแปด หรือว่าก๊อกสิบแปด Up Level อัปเกรดตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ สุดจัดนะครับผมสวยดีอันนี้ก็เอามาให้ดูสำหรับรายละเอียดนะครับผมเกี่ยวกับปืนอัพเลเวลนะครับผมปืนอัพเลเวลต่างๆนั่นเองเนาะถามว่าปืนไหนน่าจะมาก่อนถ้าตอนนี้นะผมว่าเอ่อน่าจะเป็นตัวสกานะครับผมคาดว่าน่าจะมาก่อนเพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยปืนอัพเวลนะครับผมต้องมีปืน อีโว มาก่อนนะครับผมเขาถึงจะทำเจ้าตัวอัพเวลตัวนี้ออกมาขายที่หลังนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย อี โว มันจะขายไม่ได้เพราะปืนอัพเวลเนี่ยมันต้องแพงกว่า อี โว อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเข้าใจไหมอันนี้แบบอธิบายเรื่องแบบการตลาดให้ฟังกันเลยนะ นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับกิจกรรมมีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเรายังไม่ได้สุ่มหมัดเสือกันเลยนี่หว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสุ่มหมัดเสือกันหน่อยดีกว่านะครับมา เฮ้ย โอ้โหนึกว่าหมัดออกตกใจหมด โอเคหนึ่งโทเค็นนะครับผมสองโทเค็นจัดไปไม่มา มา มาเด้สองโทเค็นแบบชิวๆนะครับผมสามครั้งเอาไอซ์วอลผมมีแล้วนี่หว่าผมได้ตอนโค้ดดีแท็กมานะฮะ มา โอ้โหไม่ออกว่ะท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าเสื้อตัวนี้ผมยังไม่มีหรอทำไมผมยังไม่มีอ่ะ โอ้ยออกอีกแล้วเอาผมมีแล้วนี่หว่าแต่ผมยังไม่ได้เอาเข้ากระเป๋า มา โอ้โหท่านผู้ชมเริ่มแล้วฮะ เริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น มันเริ่มมีกลิ่นละ มาดิเป็นไงออกง่ายออกง่ายใช่ผมนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับหมัดนะครับผมหมัดก็ผมว่ามันก็ไม่ได้หมดเยอะอะไรมากนะสำหรับหมัดตัวเสือทองตัวนี้นะครับผมก็ลองลองไปสุ่มกันดูกันแล้วกันนะครับของรางวัลรองก็มีตัวเสื้อมังกรตัวนี้ด้วยนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยคือมันเคยมาในเซ็ตกลานิเย่ด้วยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็จะมีเติมโอ้ยมีกิจกรรมเติมครบรับด้วยท่านผู้ชมถึงวันไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาแจกกันดีไหมวันนี้ เดี๋ยวเรามาแจกกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมเติมครบหนึ่งเก้าเก้ารับเป้เสือทองนะครับผมแจกสักหนึ่งรางวัลกันละกันนะครับผมกติกาก็ง่ายๆนะครับผมผมใช้เพชรไปทั้งหมดเท่าไหร่ในคลิปนี้นะครับผมใช้แค่เพชรนะไม่รวมการย่อยของนะครับผมไม่รวมการย่อยของนะครับผมคอมเมนต์คำตอบ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook และก็ชื่อตัวละครไม้ผมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอ่อตอบกลับนะครับผมหรือไม่ก็เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อในคลิปหน้าที่ลงนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดผมสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับผมแล้วก็ผมจะเติมให้ผ่าน ยู ไอ ดี ที่คอมเมนต์มานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู มั่ว